เรื่องของการ จัดระบบการฉีดวัคซีน เมื่อวานนี้เขามีการประชุมคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติ หรือว่าบอร์ดวัคซีนเนี่ยนะครับ โดยมีรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลนะครับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เข้าร่วมประชุมโดยหลังประชุมเนี่ยมีการสรุปให้ฟังนะครับว่าที่ประชุมมีมตินะ บอกว่า ให้เกิดความชัดเจนการรับทราบนโยบายของนายกรัฐมนตรีในการจัดหาวัคซีนป้องกันโควิดให้เพียงพอกับประชาชน 3 แนวทาง 1 ก็คือเพิ่มจำนวนวัคซีนที่เมื่อกี้ว่าไปแล้วจาก 100 ล้านโดสเป็น 150 ล้านโดสภายในสิ้นปีหน้านะครับ 2. เร่งทำงานเชิงรุกในการเจรจาจัดซื้อวัคซีนให้คืบหน้ารวดเร็ว ซื้อให้ได้มากที่สุดเพื่อเพิ่มโอกาสรับวัคซีนที่ดีที่สุดครอบคลุมถึงการกลายพันธุ์หรือสายพันธุ์อื่นๆตรงนี้สำคัญ เพราะว่าอะไรอย่างที่หมอยงบอกว่าวัคซีนเนี่ยมันไม่ได้อยู่เฉยๆ
ค่ะ
มันก็พัฒนามันไปเรื่อยเพราะ
ไวรัส
ไวรัสไม่ใช่ขออภัย
<laughs>
วัคซีนก็ต้องพัฒนาไปไวรัสมันกลายพันธุ์ไปนะครับว่าในการเจรจาเนี่ยคือไม่ใช่ว่าพอได้ปุ๊บแล้วหยุดเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ต้องไปเจรจาเผื่อมันมีตัวใหม่เข้ามาเพื่อสู้กับไวรัสตัวใหม่เราก็ต้องไปขวนขวายหามาอันนี้เป็นแนวทางหนึ่งนะครับ3เรื่องการปรับแนวทางการฉีดวัคซีนให้ปูพรมมากที่สุดเพื่อรับโอกาสวัคซีนที่ดีที่สุดครอบคลุมถึงการ ต่อไปให้มากที่สุดเพื่อลดโอกาสการติดเชื้อและความรุนแรงของโรคเพิ่มโอกาสในการ ความปลอดภัยของประชาชนนะครับแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของระบบการฉีดวัคซีนเนี่ยตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปจะมีการปรับเพิ่มนะคือตอนนี้มันมี1จองผ่านไลน์ผ่านแอปหมอพร้อมนะมีการฉีดแบบกลุ่มฉีดแบบกลุ่มคือยังไง
ค่ะ
ตามโรงงาน
มีโรงงานเป็นพันๆคนเนี่ย
หรือกลุ่ม หรือชุมชนคลองเตยจุดพื้นที่เสี่ยงพื้นที่มีการระบาดสูงเข้าไปชาร์จเข้าไปฉีดแบบเชิงรุกเลย
เออ ค่ะ
และ3ที่เพิ่มมาเมื่อวานนี้ก็คือการปูพรมหรือว่า walk in นะครับเดี๋ยวไปฟังท่าน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ
แนวทางการฉีดวัคซีน ให้เร่งมีการปูพรมฉีดวัคซีนเข็มแรกให้กับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด ซึ่งถือว่าจะได้เป็นการช่วยโอกาส นะครับช่วยลดโอกาสในการติดเชื้อและก็ความรุนแรงของโรคและลดโอกาสในการเสียชีวิตตลอดจนเป็นการทำให้เกิดความ เข้าถึงวัคซีนได้อย่างรวดเร็วของพี่น้องประชาชนทุกคน ดังนั้นการฉีดวัคซีน นะครับที่จะเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป นะครับอย่างแพร่หลายเนี่ยก็จะ มีอยู่3รูปแบบหลักๆรูปแบบแรกก็คือโหลดนัดเข้ามาตามแอปพลิเคชันหมอพร้อมหรือแอปพลิเคชัน ใดๆก็ตามที่รัฐบาลจะ จัดมาเพิ่มเพื่อให้เกิดความสะดวกสบายกับพี่น้องประชาชน 2 การ นำเข้ามาเป็นกลุ่มก้อนเช่นพี่น้องอสมหรือองค์กร นะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับที่จะให้บุคลากรในต่างๆมารับวัคซีน 3ก็คือเรื่องของการปูพรมก็คือ walk in ซึ่งทางกรมควบคุมโรคก็ได้รับทราบ นโยบายหลักนี้ของรัฐบาลนะครับอย่างเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะได้ เร่งไปดำเนินการ จัดทำให้การให้บริการการฉีดวัคซีนแก่พี่น้องประชาชนเป็นไปด้วยความมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับแล้วก็ความปลอดภัยที่มากที่สุด